โยโยโยบ่าย2โมงตรงเชิญกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวที่จะเลือกเกมเวลาตี 2ตรงลาลิก้าสเปนนะครับบาเลนเซียจะเปิดบ้านเจอกับทีมบวยลาสพามัสบาเลนเซียมี 6 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 5 เกมล่าสุดบุกเสมอเลกาเนตมา 0-0 นะครับรูเบนบาราค่ายังไม่มีราฟาเมียที่ยังเจ็บนะครับตัวหลักก็จอร์จี้มามาดาชวิลี่เป็นประตูเหมือนเดิมนะครับเกมรับคริสเตียนมอสคิวราตรงกลางเปเปลูนะครับอังเดรอัลเมดานารุก็เซกิคานอสลุยส์ลิโอคากองหน้าเป็นฮูโกดูโรนะครับในขณะที่ลัสพามัสมี 3 แต้มจากการเสมอ 3 แพ้ 6 เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเซลตาบิโก้ไป 0-1 นะครับลุยส์คาริออนก็มีผู้เล่นการหลักอย่างอเล็กซ์ซัวเรสเป็นกองหลังนะครับตรงกลางก็คาเวียเมยอสอาเบโตโบเรราอัตนานยานาไซนะครับแนวรุกฟาบิโอซินวาอย่างเงี้ยกองหน้าโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันบาเลนเซียชนะ 1-0 ลาสพามัสก็ชนะ 2-0 ก่อนเกมเขามองบาเลนเซียเป็นต่อนะครับจริงๆแย่กับแย่มาเจอกันครับลาสพามัสนี่ 9 นัดยังไม่ชนะใครส่วนบาเลนเซียก็ชนะแค่เกมเดียวอย่างไรก็ตามครับเกมนี้เล่นในบ้านพี่เจตดูแล้วเนี่ยน่าจะคึกคักเป็นพิเศษหลังผ่านฟีฟ่าเดย์มานะครับผู้เล่นอย่างริโอคาคานอสฮูโกดูโรน่าจะมีทีเด็ดครับวัดใจบาเลนเซียครับพี่เจตมองว่ามีโอกาสสูงมากจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย 1 ประตูนะครับให้เชียร์บาเลนเซียเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย